ยังไง
ได้ยินบ่
ฮะ
ได้ยินเขาอยู่บ่
ได้ยินอยู่
วันนี้วันเกิดสุขสันต์วันเกิดเนี่ย
อ่า
เออให้พรนะ
โอ้ขอให้พ่อให้มึงอยู่ดีมีแห้ง ให้เรียนจบจบให้เรียนเก่งๆอีกจักปีก็จบ
เออ โอ้ยปีหน้าก็จบแล้ว
เออ
เออ
จบแล้วหางานทำ
สวัสดี เราชื่อไอซ์นะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของตาเรา ตาเราชื่อประไพนะ เกิดวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2488 ปีนี้ก็ปี 68 แล้ว ตาเรามีอายุครบ 80 ปีแล้วนะ ตาเรายังแข็งแรงอยู่เลย ตอนยังหนุ่ม ตาเราเรียนที่โรงเรียนตำรวจภูธร 2 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
เออสายเรียนที่โคราชมีอยู่หมองเดียว ภาคอีสานมีเรียนอยู่โคราชอันเดียว
พอเรียนจบ ตาก็อายุประมาณ 22 ปี ตาได้เป็นตำรวจตชด.
ออกเลยจบแล้วออกแต่งตั้งไปเลยไปจำโรงพักกันจำโรงพักนี้ หรือบอกกับแต่งฝรั่งไปตำรวจรถไฟตำรวจภูธรตำรวจตชด แล้วแต่
อ๋อ
เมื่องานไหนว่าง คือสายจบเนี่ยมันจบแล้วก็ตชดมันว่างหลายเขาเลยยัดของตชด
ตาเป็นตชดอยู่ไส
มันได้อยู่นี่แหละได้บึงกาฬนี่แหละตชด
ตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.เป็นตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นกำลังเสริมแทนการใช้กำลังทหารในการรักษาความสงบตามแนวตะเข็บชายแดน อันเนื่องจากสนธิสัญญากรุงเจนีวาระหว่างไทยกับฝรั่งเศส กำหนดห้ามไม่ให้มีกำลังทหารในระยะ 25 เมตรจากแนวชายแดน จุดประสงค์หลักในการจัดตั้งตชด.ในช่วงแรกคือป้องกันกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่เข้ามารุกรานในประเทศ ในปัจจุบัน ตชด.มีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดที่เข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะยาบ้า ตาทำหน้าที่ปฐมพยาบาลต่างๆ เพราะตาเรียนทฤษฎีพยาบาลมาด้วยที่เชียงใหม่เป็นเวลา 6 เดือน ตาฝึกงานที่ 3 โรงพยาบาล มีอุดร ลำพูน แล้วก็บึงกาฬ เวลาไปรบ ตาเราต้องเอาเป้บิ๊กไป จะมีปืน แล้วก็จะมีเป้ยาด้วย ในเป้ยาก็จะมีพวกยาแก้ไข้ แก้ปวด และช่วงนั้นก็จะมีไข้มาลาเรียด้วย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆ เช่น ยาแดง ยาเหลือง แอลกอฮอล์ น้ำเกลือ ผ้าก๊อซ ตาเราก็จะช่วยปฐมพยาบาลเพื่อนที่ไปรบแล้วได้รับบาดเจ็บกลับมา ตาบอกว่าเวลาไปรบตาลำบากมาก ต้องนอนกลางดินกินกลางป่า บางทีก็ต้องนอนทั้งเครื่องแบบ เป้เอามาหนุนเป็นหมอน ส่วนปืนต้องเอาใส่แขนไว้เพื่อพร้อมสู้รบตลอดเวลา
ปืนนี่สอดใส่สายเอาปืนยาวสอดใส่แขน เป้ ส้นตัวของใส่ส้นตัวเนี่ยเป็นหมอนหนุน เครื่องแบบไม่ได้ถอดนอนทั้งเครื่องแบบ
อืม เออ
รองเท้ากับรองเท้าบูทมัด ก็มัดหลวมๆมาจังน้อยแล้วก็ จังมัดแน่นๆอันสายบ่ให้มันแน่นเกินไปสาย มัดเกือบอัน
อันแม่นคือรองเท้าคอมแบทอยู่บะแม่นอันนะปะ
มัน รองเท้าของแบบนี่แหละ
อ่า
เจ้าแต่ว่าเฮ็ดล้มๆยังน้อยแล้วค่ายเสือกออกเรามัดให้มันแน่นบ่ให้มันหลุด ถ้าเป็นอย่างมากภาษามันยิ่งกันรุ่นต้นก็ปืนนี่ยืดกับแอวเวลา เป้ยุ่งหัวนี่ก็ติดใส่บ้าก็ไปเลยล่ะ
เคยมีคนตายบ่
โอ้ยก็มีเลยเว้ยเนาะ
โอ้ตาบ่ย้านบ่
ย่านนี่เลยทั้งย่านย่านไหนไหนมันสู้
อืม
คนสู้กันมันก็ต้องจะตายทั้ง สองฝ่ายเลยตายหน่อยตายหลาย
สมัยนั้นตาบอกว่าตาต้องสู้กับพวกคอมมิวนิสต์ เราก็เลยถามตาว่าพวกคอมมิวนิสต์เป็นคนยังไง
คนเฮานี่ล่ะคนพื้นบ้านพื้นที่เขานับถือ ลัทธิเขามีแต่ก่อนน่ะนะแยกดินแดนอีสานอยากแยกเป็นฝ่ายปกครองต่างหากกันนะ
อ่ามันอยากปกครองเองสิบะ
มันจะปกครองกันเองมันทางแยกสู่รัฐบาลบ่ได้รบกันมา10 กว่าปีแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล
สมัยนะคะ
สมัยหันเป็นพลเอกถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น
อืม
ครับพลเอกประภาสจารุเสถียร เป็นรองนายกสู้กันโดนเติบแล้วแต่ว่าปีมันขึ้นนักกันปี13
อ่า
14 15 16นี่ละได้ยิ่งกันได้รบกันเป็นแทบทุกเดือน
รบกันอยู่หม้องใด
เขตเราอยู่เป็นผู้ว่าที่นะมันอยู่ในถ้ำในเหวหรือว่ามันตั้งฐานอยู่ในดงทึบๆดงหนาๆพูนมันที่อยู่น้ำปลาอ้อยหนาๆปลามันหนาๆหันมันบ่มีภูมีผาหันผู้มันก็อยู่ทั้งสกลก็ขึ้นอยู่ภูพานพุ่นแล้ว
อ่า
ตั้งฐาน
แล้วตอนตาไปสู้ กับคอมมิวนิสต์เนาะ ยายอยู่จั่งใดซะยายอยู่กับผู้ใด
ไม่ อยู่กับพ่อกับแม่เขาเลยเนาะ ไปอยู่โรงเรียนพุ่นละตากัน แต่งแล้วก็บ่ได้เอามาอยู่ข้าดิ
อ๋อ
ตาก็อยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าดิ
อืมได้ความรู้แล้ว โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
ตาเป็นตำรวจตชด.ประมาณ 22 ปี จนอายุ 43-44 ตาเราก็ย้ายมาเป็นตำรวจภูธรที่โรงพักบุ่งค้า บ้านของเราเอง
แต่ก่อนมันเป็นบ้านป่าขาดงเลยมันบ่มีเจริญที่ดอก บ่ทันมีทางรถทางเรือหรอก
เป็นป่าเนาะ
เป็นป่าเป็นดงอยู่บ่มีเส้นรถเรือบึงกรุงบึงกาฬบ้านแพงบ่มี อันนี้ไปบึงกาฬก็ขี่เรือจากภูขาไปว่าเรือโดยสารมีลำนึง มีลำเดียวบุงค่าบึงกาฬเนี่ย
อ๋อ
ออก2 โมงเช้า
จักบาท
จังหวัดบึงกาฬก็4 โมงเช้าแล้วแล่น2 ชั่วโมง
ขึ้นเรือเสียเงินบ่
ไม่ก็เสียเลย10 บาท10 บาทสมัยนั้นแต่ว่าตำรวจเครื่องนึง5 บาท
โอ้ตำรวจครึ่งหนึ่ง
เออ ให้บ้าน10 บาทบ่าย 2แล่นจากบึงกาฬมาบุงค่าครับ ฮอดบุงค่าครับ6 โมงแลงคุณแล้วมันซ่า คนโดยสารก็ไล่ไปเนี่ยตั้งแต่น้องดอกน้องเดินไปพุ่นเลาะบึงกาฬนั่นท่าโพพุ่น ผู้ใดขึ้นบ้านไหนบ้านไหนก็จอดผู้ใดลงบ้านไหนก็จอดนั่น
อืม
จากนั้นประมาณ2ปีก่อนเกษียณตาเราก็ออก ซึ่งเป็นปี 47 เป็นปีที่เราเกิดพอดี ชีวิตของตาในทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตาเราใช้ชีวิตตามประสาคนแก่ทั่วไป ตาชอบนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้านมุมเดิมเป็นประจำ มองถนนที่มีรถขับผ่านไปมา หรือบางทีตาก็จะออกไปปั่นจักรยานบ้าง ชอบนั่งฟังข่าวเวลาจะกินข้าว แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กโดยตลอดก็คือ ตาชอบนั่งดูมวย แล้วก็ตาก็จะแอบเชียร์มวยด้วยนะ เราลืมบอกทุกคนว่าเราเป็นหลานคนแรกของตา เป็นหลานคนโตด้วยนะ ยายเคยบอกว่าตารักเรามาก เราก็เชื่อแบบนั้น ถึงตาจะไม่เคยแสดงออกทางคำพูด แต่การกระทำของตาชัดเจนเสมอมา เช่น ตอนเด็กๆที่เราร้องไห้ไม่อยากย้ายโรงเรียน เราร้องไห้นานมาก เป็นชั่วโมงเลย ตาก็มาโอบเราแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะไปจัดการพ่อกับแม่ให้ที่ต้องให้เราย้ายโรงเรียน แต่ใครจะไปรู้ว่าเราโตมา ตาก็อยู่เบื้องหลังการย้ายโรงเรียนเรื่องของเราด้วยเหมือนกัน ตอนที่เรามามหาลัยครั้งแรก เรามาอยู่ก่อนเปิดเทอมประมาณ2สัปดาห์ ตากลัวว่าเราจะอยู่ไม่ได้ กลัวว่าเราจะไม่มีเพื่อน ตาเป็นห่วงเรามาก ยิ่งเราเอามอไซค์มาขับ เขายิ่งเป็นห่วงเรามากกว่าเดิม เพราะว่าเราไม่เคยขับรถในเมือง อยู่ที่บ้านก็คือเหมือนชนบทบ้านนอกทั่วไปเลย ซึ่งรถไม่ได้เยอะ เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเรามาก แต่พอมาที่นี่เรารู้สึกว่าตาเป็นห่วงเรามาก ทุกครั้งที่เราโทรไปเขาก็จะถามเราตลอดว่ามีเพื่อนหรือยัง อยู่ได้ไหม กินข้าวหรือยัง รถเยอะไหม คำถามพวกนี้อาจจะเป็นคำถามธรรมดาทั่วไปที่ใครหลายๆคนก็สามารถถามกันได้ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่พิเศษ ซึ่งมันถามมาจากคนที่รักและเป็นห่วงเรา หรือจะเป็นช่วงก่อนที่เราจะมามหาลัย ตาก็ให้ตังเรามาจำนวนหนึ่ง ให้ด้ายผูกแขนเรามาด้วย แต่ก่อนจะให้ด้าย ตาก็ได้ไปสวดคาถาอะไรของตาก็ไม่รู้ น่าจะขอให้เราอยู่รอดปลอดภัยละมั้ง ทุกครั้งที่เรากลับบ้าน ตาก็จะมาพูดคุยด้วยเสมอ ก่อนเวลาเราจะกลับมามหาลัย ตาก็จะมาถามว่าค่ารถกี่บาท แล้วตาก็จะให้ตังค่ารถเรามาตลอด ทั้งๆที่ตาก็เป็นแค่คนแก่คนนึง เราก็ไม่รู้ว่าตาเอาตังมาจากไหน ทั้งๆที่ตาก็ต้องใช้ตังในการจ่ายค่ารักษาตัวเองด้วย จ่ายค่ายาต่างๆในแต่ละเดือน สุดท้าย เขาแค่อยากบอกว่าเขาอยากให้ตาสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่ป่วย บ่เป็นอิหยังเลยเด้อ แล้วก็ให้ตาอยู่ครบ100ปีคือจั่งตาเคยขี้โม้ไว้กับเขาเด้อ